ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็อยู่กับคลิปทำสไลม์สูตรฟูฟ่องนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำกันนะคะ ตอนแรกเราทำแล้วแหละ แต่ว่า คือยังไงกล้องมันตกใส่ไอ้กาวเนี่ย ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ คือเราจะเอากาวเนี่ย เอากาว ที โอ เอ นะคะ ใส่ แล้วก็ผสมสีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นถ้วยตีฟองนะคะ ก็เอาน้ำยาน้ำยาตัวนี้นะคะ ส่วนแรกค่ะที่ทำตอนคลิปก่อนนะคะ มาตีค่ะ พอเขย่าเขย่าไปสักพักแล้วนะคะ ก็มันจะไม่เป็นนะคะ ก็ใส่บีไนท์กับน้ำเข้าไปค่ะ ก็ใช้ตะกร้อตีตีสลับกับน้ำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเรามาทำต่อกันเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะเอาฟองที่ตีค่ะ มาใส่ในเจ้ากาวตัวนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราใส่กันเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ขอไปคนมาก่อนนะคะ ค่ะพอเราคนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เจ้าตัวเออน้ำยา ที่เราใส่บีซาลานลงไปนะคะ ก็ ค่ะเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะคะ พอใส่น้ำยาแล้วนะคะ ก็จะคนคนคนเลยค่ะ ขอไปคนก่อนนะคะ เพราะว่ามือเราถือกล้องอยู่ เราก็จะเพิ่มน้ำยาบีสลามลงไปอีกนะคะ แล้วก็คนเสร็จแล้วมาดูกันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าเราถ่ายไม่ดีงั้นก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเออเราโต๊ะเรามันสับแล้วใช่ไหมคะ แต่คลิปหน้าจะมารีวิวสูตรนี้นะคะ นอกกล้องนอกกล้องสีเขียวมันชาเขียวมากเลย แต่ในกล้องสีขาวโพลนเลย ค่ะใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย